เปิดเทอม onsite ในวันที่เศรษฐกิจแย่ผู้ปกครองแบกรับรายจ่ายเพิ่ม ยอดผู้ติดเชื้อลดฮวบองค์การอนามัยโลกยกไทยเป็นประเทศต้นแบบรับมือโควิด -19 อันดับ 3 ของโลก หมากปริญเล่าโมเมนต์ขอคิมเบอร์รี่แต่งงานฝากถึงว่าที่เจ้าสาวไม่ต้องห่วงว่าจะรักน้อยลงหากมีลูก ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการข่าวสามสีนะครับอยู่กับผมและก็น้องจอยนะครับ30 นาทีต่อจากนี้ไปเราจะมีข่าวสารสาระและความบันเทิงมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมครับ
รับชมกันได้สดๆนะคะ ผ่านหน้าจอช่อง 3 กด 33 ค่ะ แล้วก็รับฟังผ่านวิทยุได้นะคะ กับวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ค่ะ
ครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดเรียนแบบออนไซต์ในหลายๆโรงเรียนนะครับทำให้ผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าเดินทางค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆที่ปรับขึ้นตามสภาพเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดอุทัยธานีวันนี้หลายโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ได้กลับมาเปิดเรียนแบบออนไซต์แล้วนะครับส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะใช้รถส่วนตัวในการมาส่งบุตรหลานเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 ขณะที่ในแต่ละโรงเรียนอย่างโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติพิทยาคารนะครับโรงเรียนประถมศึกษาประจำอำเภอหนองฉางที่มีนักเรียนมากกว่า 2,500 คนก็มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะครับ เด็กๆยังต้องตรวจหาโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK นะครับและส่งผลตรวจให้ครูประจำชั้นมาในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองต้องมีผลเป็นลบเท่านั้นนะครับถึงจะมาโรงเรียนได้
ขณะที่ผู้ปกครองในจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้ออกมาหาซื้อชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนค่ะพร้อมให้บุตรหลานเนี่ยค่ะที่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ค่ะเจ้าของร้านจำหน่ายชุดแล้วก็อุปกรณ์การเรียนบอกว่าบรรยากาศปีนี้ถือว่าไม่ค่อยคึกคักค่ะเพราะว่าผู้ปกครองก็ออกมาซื้อชุดนักเรียนกันน้อยมากในขณะที่ผู้ปกครองบางคนก็ตัดสินใจซื้อชุดนักเรียนเผื่อไซส์ใหญ่มากกว่าปกตินะคะเพื่อให้ได้ใส่ได้หลายๆปีค่ะมีบางรายก็ติดตลกนะคะขอนำชุดเก่าที่ซื้อไปซึ่งยังอยู่ในถุงไม่ได้แกะเนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนทั้งปีต้องเรียนออนไลน์โดยบอกว่าขอเอาเทิร์นชุดใหม่กับทางร้านแทนได้ไหมแบบนี้ก็มีด้วยค่ะ
ครับ ครับด้านจังหวัดพิจิตรนะครับผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนเตรียมประกาศขึ้นราคาค่าขนส่งครับเพราะอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันแพงขึ้นทำให้ผู้ปกครองที่ใช้บริการนะครับต้องแบกรับภาระที่เพิ่มเติมขึ้นมาผู้ประกอบการบอกว่าจากที่เคยคิดราคาแบบเหมาเดือนละ 1,000 บาทอาจจะขอเพิ่มเป็น 100-200 บาทเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ปกครองหลายๆท่านแล้วหลายท่านเข้าใจแล้วก็ยอมจ่ายต้องบอกว่าโควิด -19 ระบาดเนี่ยผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนน่าสงสารมากๆนะครับเพราะว่านักเรียนเรียนแบบออนไลน์กันหมดเลยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าเป็นห่วงมากครับ
ค่ะ เรามาดูยอดของผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะถ้าพูดกันภาษาข่าวต้องบอกเลยว่าลดฮวบเพราะว่าลดลงเยอะมากจริงๆค่ะขณะที่องค์การอนามัยโลกนะคะก็ยกให้ไทยเป็นประเทศต้นแบบนะคะติดอันดับที่3ในการป้องกันโควิด
ครับ
-19 ค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อแบบ PCR วันนี้นะคะลดลงมาอยู่ที่ 6,488 รายค่ะขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อเข้าข่ายจาก ATK ก็ลดลงเช่นกันอยู่ที่ 4,945 รายค่ะขณะยอดผู้เสียชีวิตมี 55 คนก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะกับการนับถอยหลังที่โควิด -19 จะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นค่ะขณะที่องค์การอนามัยโลกนะคะยกให้ไทยอยู่ในอันดับ 3 ของโลกค่ะประเทศที่สามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีโดยคณะผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลกนะคะมองว่าไทยมีการบริหารจัดการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขกรณีโควิด -19 ที่มีความยืดหยุ่นค่ะและปรับตัวตามสถานการณ์เน้นการปฏิบัติได้จริงโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะได้กล่าวขอบคุณไปถึงหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชนที่ร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการและเน้นย้ำว่านี่ไม่ใช่ความสำเร็จของรัฐบาลแต่เป็นความสำเร็จร่วมกันของทุกภาคส่วนซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นผลจากที่ได้รับความร่วมมืออย่างดีของประชาชนค่ะโดยขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งประมาทนะคะและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเพื่อให้ไทยกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้เร็วที่สุดต่อไปค่ะ
ขณะเดียวกันท่านนายกยังบอกว่าพอใจกับตัวเลขของนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากๆเพราะตอนนี้สถานการณ์ถือว่าดีขึ้นประกอบกับการยกเลิกมาตรการ Test and Go โดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภานี่ก็มาผ่านมา 1 สัปดาห์แล้วนะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลมามากกว่า 300,000 คนและคาดว่าหลังจากนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในไทย 7-10 ล้านคนครับนอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในต่างประเทศก็รายงานข้อมูลที่เป็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีอย่างสำนักงานททท.ปารีสเปิดเผยว่าความต้องการจองตั๋วเครื่องบินมาเที่ยวในเมืองไทยของนักท่องเที่ยวฝรั่งเศสเนี่ยสูงขึ้นถึง 4 เท่าครับหลังจากมีการประกาศยกเลิกระบบ Test and Go ขณะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในไทยเนี่ยในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีสัดส่วนของผู้ติดเชื้อโควิดที่เดินทางมาเนี่ยฮะน้อยมากๆเมื่อเทียบกับการติดเชื้อในประเทศครับ
และไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะที่มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะคะเพื่อที่จะเรียกนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากขึ้นแต่ในหลายประเทศค่ะตอนนี้ก็เริ่มลดมาตรการต่างๆแล้วนะคะเพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวในประเทศค่ะ
ครับ
อย่างประเทศโลกโทษทีค่ะอย่างประเทศโลกที่1ในยุโรปอย่างนิวซีแลนด์แล้วก็นอร์เวย์นะคะก็ได้มีการยกเลิกข้อบังคับการใส่หน้ากากอนามัยทั้งหมดแล้วค่ะใครจะไปเที่ยวที่นั่นตอนนี้สามารถถอดหน้ากากถ่ายรูปสวยๆได้ตามสบายเลยในขณะที่ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษนะคะที่นี่ก็ยกเลิกข้อบังคับการใส่หน้ากากอนามัยเกือบทั้งหมดเช่นกันเหลือเพียงในสถานพยาบาลเท่านั้นนะคะที่ยังมีการบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อเข้าใช้บริการอยู่ค่ะ ส่วนในประเทศทวีปเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะคะก็ได้มีการแถลงการว่าจะมีการทบทวนมาตรการรับมือโควิด -19 ใหม่นะคะหลังจากที่ได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขแล้วค่ะโดยนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะกล่าวขณะเยือนลอนดอนว่าญี่ปุ่นจะมีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้ราบรื่นมากขึ้นเหมือนกับกลุ่มประเทศ G7 ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างสปป.ลาวนะคะก็ได้มีการผ่อนปรนการเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทั้งจากประเทศต้นทางและเมื่อเดินทางมาถึงสปป.ลาวแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างวันนี้ฮะโอ้โหฝนตกแบบเยอะมากๆกรมอุตุเตือนเลยนะครับว่าตอนนี้พายุอัศนีนะครับทำให้ไทยมีฝนตกหนักโดยเฉพาะภาคใต้ต้องระวังให้ดีนะครับน้ำท่วมเฉียบพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเรื่องพายุไซโคลนอัศนีที่ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับทำให้มีลมพัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้นะครับขอให้ประชาชนระมัดระวังให้ดีถึงฝนตกหนักและฝนที่สะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับเพราะบริเวณนั้นจะมีคลื่นสูงกว่า2เมตรครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องคอยติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุให้ดีนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยอาจจะแบบเสียเที่ยวเนาะเหมือนกับเที่ยวแล้วแบบเที่ยวไม่ได้ไม่เต็มที่เพราะต้องเจอฝนนะครับ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังหมากปริญกันดีกว่า
ครับ ครับผม
นะบรรยากาศที่เขาไปขอแต่งงานเซอร์ไพรส์น้องคิมเบอร์รี่นะคะแหมเขามีการเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็เรื่องที่บอกว่าคิมไม่อยากมีลูกเพราะว่ากลัวหมากจะรักลูกมากกว่าเรื่องนี้หมากจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ใช่ฮะ ครับ ครับขอบคุณครับ
เริ่มต้นช่วงนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะที่เพิ่งจะจูงมือกันนะคะเข้าพิ่
ครับ ใช
ธีวิวาห์กันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือผู้ประกาศข่าวสาวของเราน้องไบรท์นะคะแล้วก็แฟนหนุ่มคุณโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งงานวิวาห์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะสำหรับคู่ของโตไบรท์ค่ะที่คบหาดูใจกันมานานกว่า10 ปีแล้วนะคะโดยทั้งคู่ก็ได้ควงกันลั่นระฆังวิวาห์กันที่โบสถ์เล็กๆใจกลางเมืองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในบรรยากาศที่เรียบง่ายแล้วก็อบอุ่นสุดๆท่ามกลางครอบครัวและคนสนิทที่ไปร่วมเป็นสักขีพยานนะคะโดยงานนี้ค่ะได้คุณพ่อนครเวชสุภาพรหัวหน้าวง Grand X นะคะเป็นคุณพ่อของคุณโตเป็นผู้นำประกอบพิธีซึ่งก็มีบางช่วงนะคะที่คุณพ่อก็ตื้นตันค่ะถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาระหว่างนำทำพิธีเลยทีเดียวค่ะในส่วนของรูปแบบการจัดงานนะคะคุณโตบอกว่าตั้งใจวางโปรแกรมให้เหมือนคอนเสิร์ตค่ะทุกอย่างดำเนินไปแบบไม่มีรอยต่อนะคะไม่มีพิธีกรไม่มีสูจิบัตรค่ะเพื่อให้พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์มีแต่อารมณ์ของความอบอุ่นเป็นกันเองค่ะและอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆก็คือชุดเจ้าสาวที่ไบรท์สวมใส่ต้องบอกเลยว่าสวยสง่างามมากๆนะคะ ชุดนี้ค่ะคุณหรีดรพีพันธ์นะคะเป็นผู้ออกแนะนำให้ค่ะโดยตัดเย็บจากผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอความยาว15เมตรผลงานของอาจารย์สุรโชติตามเจริญนะคะครูศิลป์ของแผ่นดินที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่ทอขึ้นเป็นพิเศษนะคะเพื่องานนี้โดยเฉพาะและได้ชาวบ้านค่ะร่วมกันทำออกมานะคะโดยได้ห้องเสื้อชื่อดังอย่างห้องเสื้อเพชรค่ะมาร่วมแรงร่วมใจตัดเย็บซึ่งไบรท์นะคะก็เลือกใช้ผ้าไทยเพราะว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยชื่นชอบผ้าไทยมากในวันสำคัญแบบนี้ก็เลยอยากจะใช้ชุดที่ตัดเย็บจากผ้าไทยเพื่อระลึกถึงคุณแม่ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่สวยงามมากๆจริงๆแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องไบรท์แล้วก็คุณโตอีกครั้งหนึ่งผ่านหน้าจอมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ครับ จริงครับ ครับยินดีด้วยนะครับ ส่วนคืนนี้ถึงยังจะไม่แต่งงานนะครับแต่ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วและโรแมนติกและเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับคุณหมากปริญและคุณคิมเบอร์รี่ครับล่าสุดครับหนุ่มหมากได้มีโอกาสไปบวงสรวงละครเรื่องใหม่นักข่าวก็เลยขอสัมภาษณ์ถึงโมเมนต์สุดประทับใจหน่อยครับ หลังจากทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสุดโรแมนติกที่สวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วนะครับหมากปริญกับคิมเบอร์รี่ก็ถูกนักข่าวสัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ไม่หยุดเมื่อวานนี้หมากได้ไปร่วมพิธีบวงสรวงละครจนกว่าจะรักกันของค่ายรักละครนะครับของผู้จัดพี่อาร์ตพลังธรรมไหนๆเจอหมากทั้งทีเลยขอถามสัมภาษณ์ถึงโมเมนต์สุดประทับใจที่ขอแต่งงานหน่อยและล่าสุดคิมเบอร์รี่บอกว่าไม่อยากมีลูกเพราะกลัวถูกแย่งความรักงานนี้หนุ่มหมากจะตอบไปยังไงไปฟังกันครับ
อยู่ดีวันหนึ่งอ่ะผมก็ไปกับณเดชน์นะก็ไปลงสระกันว่ายน้ำเล่นกันแล้วอยู่ดีเราก็พูดขึ้นมาถึงเรื่องเนี้ยเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยรู้ป่ะว่าผมเนี่ย เอาจะเอาแล้วนะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาเราก็วางแผนนัดกัน คุยกันวางแผนกันว่าทำยังไงดีพยายามไม่บอกใครเลยนอกจากคนที่เราสนิทจริงๆอะไรเงี้ยพูดว่า ไม่มีเวลาไหนที่เหมาะสมไปกว่านี้แล้ว แค่นั้นอ่ะ วงแรกอ่ะผมซื้อตั้งแต่2 ปีที่แล้ว แล้วก็ มันก็จะมีพิธีหนึ่งที่แบบ กะละเกือบละเกือบละแต่มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่
แต่งแล้วจะมีน้องเลยไหมแต่น้องคิมบอกว่าตอนนี้นะยังไม่อยากมีเพราะกลัวโดนแย่งความรัก
อ๋อ เชื่อป่ะ เพิ่งคุยกับเขาเมื่อคืนเองเมื่อคืนก่อนนั้นเองว่าแบบ เราจะอยากมีลูกไหมต่อเลยไหมอะไรเงี้ยนางก็บอกว่ายังไม่อยากมีนางก็พูดประโยคนี้เลยเราก็แบบเฮ้ย ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าแบบผมก็บอกว่าเอ้ยไม่หรอกทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ อย่าเพิ่งไปคิดมากมี อยู่กับปัจจุบันก่อนไม่ต้องไปกลัว เราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะรักคุณน้อยลงเรารักคุณทุกวันอยู่แล้ว
ส่วนนางเอกของละครจนกว่าจะรักกันก็คือยายาอุรัสยาค่ะซึ่งก็เป็นหนึ่งในพยานรักที่อยู่ในโมเมนต์การขอแต่งงานของหมากคิมด้วยนะคะและอย่างที่ทราบกันว่าไม่ได้มีแค่ยาย่าแต่ก็มีหวานใจอย่างณเดชน์ไปด้วย
ครับ
วันก่อนยาย่าก็ไปร่วมงานอีเวนต์ค่ะนักข่าวก็เลยถามถึงโมเมนต์ตอนนั้นกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างไปฟังเสียงยาย่ากันค่ะ
จริงๆแบบรู้มานานแล้วหนูรู้สึกว่านานอ่ะ เพราะว่าเปลี่ยนตั๋วหลายรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะคิมบอกเราเนียนมากเลยอะเราเนียนมากจับแบบ
ก็ ตอนที่กระโดดออกมาจากที่ที่แอบคิมมองแล้วก็แบบใครอ่ะ <laughs> พวกเราเนียนมากแบบหนูตกใจมากว่าเราเก็บเป็นความลับได้ยังไงนานขนาดนี้คือไม่มีใครรู้เลยค่ะแบบรอบข้างไม่มีใครรู้เลยจริงๆไม่ได้อึดอัดแต่ตื่นเต้นค่ะคือก่อน ตอนใช่ค่ะแล้ววันที่พี่หมากจะขอจริงๆอ่ะก่อนที่เขาจะขอพวกเราก็แบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกระโดดกระโดดกระโดดใช่ค่ะตื่นเต้นดีค่ะดีใจกับทั้งคู่มากๆเลยก็สบตากันนิดหน่อย
แล้วพี่แบร์มีปฏิกิริยาไงกลับมาพอสบตา
ใช่ค่ะ ไม่ แบบเขา happy มากเลยเขาเป็นตากล้องค่ะก็เพราะรูปทุกอย่างวิดีโอที่ถ่ายก็คือพี่แบร์ถ่ายให้หมด
จังหวะกลัวเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่พี่ณเดชน์เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะก็รอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันค่ะจะได้ตื่นเต้นเท่ากับคิม <laughs> เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ตอนนี้ยกภาระให้พี่แบร์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
งานนี้นะคะยาย่าณเดชน์มาเป็นพยานรักนะคะแต่ว่า
ครับ
คิวหน้าต้องเป็นของคู่นี้กันบ้างนะคะน้องยาย่าบอกว่าเดี๋ยวทริปหน้าถ้าเกิดว่าไปเมืองนอกจะเตรียมชุดสวยๆไปเยอะๆเผื่อพี่แบร์ขอจะได้มีรูปสวยๆมาใช้ในวันงานได้พอดี
เนาะ เนาะ อ่า ยิ้มไม่หุบแล้วผมตื่นเต้นมากรอลุ้นเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนคืนนี้มาติดตามละครตอนแรกนะครับและตีลวงครับเป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งของเพื่อนคณินและชิปปี้ศิรินครับ จบจากสร้างเสน่หาก็มาถึงละตีลวงนะครับผลงานของผู้จัดพี่น้องพรสุดานะครับแค่ชื่อเรื่องก็รู้แล้วว่าแซ่บไม่แพ้กันเพราะเป็นละครแนวโรแมนติกแต่ก็แอบซ่อนดราม่าไว้ด้วยเป็นเรื่องของความรักความแค้นและคำลวงครับซึ่งเป็นการโคจรกลับมาพบกันของคู่จิ้นอย่างเพื่อนคณินและชิปปี้ศิรินครับบอกเลยว่าเรื่องนี้ท้าทายความสามารถของทั้งสองคนมากเพราะเรื่องราวเกิดขึ้นที่ภาคเหนือเลยต้องมีการอู้กำเมืองกันด้วยแถมเรื่องนี้เป็นการพลิกบทบาทของเพื่อนนะครับมาในลุคผู้ชายมาดเข้มและแอบแซบว่าแต่จะแซบแค่ไหนรอติดตามได้นะครับและตีลวงออกอากาศจันทร์อังคารครับ 20:00 น.นำเสนอคืนนี้เป็นตอนแรกดูช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus ครับ
ส่วนช่วงนี้พี่ก้องพี่ท็อปนะคะก็จะมาแนะนำร้านเด็ดนะคะในงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญปี 65 ค่ะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 12-18 พฤษภาคมนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะวันนี้จะเป็นคิวของร้านไหนเราไปชมกันได้เลยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวไอทีกันต่อได้กับคุณศรีฉัตรปวีได้ในช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีชาวข่าวสามสีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชาวลิ้นติดโปรของเรานะคะ มีข่าวดีมาแนะนำพี่ก้อง
ค่ะ ปิยะ
พี่ท็อปดารณีนุชนะคะ
บอกก่อนค่ะเดือนพฤษภาคมนี้นะคะวันที่ 2-18 พฤษภาคมนี้นะคะ อาหารกว่าพันเมนูการันตีความอร่อยที่เดอะมอลล์บางกะปิ ชั้น G แกรนด์ฮอลล์ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ฟังอีลาค่ะอีลมค่ะคว้าจานคว้าส้อมเลยนะคะเพราะว่านี่คือรัชดาลุยสวนนะคะใครที่รักสุขภาพต้องมาที่ร้านนี้รัชดาลุยสวนเราเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอาหารเพื่อสุขภาพนะคะที่เด็ดของร้านอยู่ที่ไส้เยอะเต็มคำมีหมูสับหมูยอไส้กรอกปูอาไส้กุ้งไส้ปลาหมึกเผ็ดหอมสาหร่ายเต้าหู้ตัวแป้งนี่ก็บางพิเศษและคุณจะสามารถมองเห็นไส้ต่างๆได้เลยเดี๋ยวดูนะคะว่าผักขนาดไหนคุณเอาให้เขาดูผักหน่อย โอ้โหสุดๆน่าแป้งที่เด็ดอีกตัวคือเมี่ยงปลาทูแป้งไรซ์เบอร์รี่ตัวนี้ค่ะนี่คือสีของแป้งไรซ์เบอร์รี่และแป้งนี่เนื้อบางมากเลยนะคะเป็นเมนูแซ่บๆที่กินแล้วดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะอู้ก้องปิยะกินเข้าไปแล้วลดไหมลดไหม แค่นี้ยังไม่พอค่ะมาที่ร้านนี้ปานันค่ะปานันนี่นะคะจะรวบรวมเอาผลไม้นะคะจากทั่วทุกภาคที่เป็นผลไม้เด็ดไม่ว่าจะทางเหนือสับปะรดภูแลตัวนี้นะคะโอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าเราลงใต้ไปนะไปสงขลาก็จะต้องเป็นมะม่วงเบาแล้วถ้าภาคตะวันออกก็มีทุเรียนเด็ดนะปานันคัดทุเรียนหมอนทองมาให้ชิมกันภาคกลางก็มีมะม่วงมัน
หวานอร่อย ทุเรียนหมอนทองของจันทร์อันนี้เดี๋ยวดูนะฮะ
คุณก้องเขาชอบมากต้องบอ
ยังไม่เติมเม็ดเลยอ่ะ
กว่าเฉพาะ2ร้านนี้เนี่ยนะคะก็ปาเข้าไปหลายเมนูแล้วเจอกันได้แน่นอนเลยที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนะคะ 12-18 พฤษภาคมนี้เจอกันที่ชั้น G แกรนด์ฮอลล์เดอะมอลล์บางกะปิลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญค่ะ
นี่นะคะเป็นสิ่งที่พอพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือเรื่องของคนที่นำไปใช้ วันนี้สิพาไปดูเคสหนึ่งคนที่เป็นคุณปู่คนนี้เขาอยากให้ ลูกหลานเหลนโหลนของเขาไป ถ้าเขาตายไปแล้วจำเขาได้จำว่าบรรพบุรุษเขาเคยทำอะไรมา เขาเลยเอาตัวเองใส่เข้าไปใน VR และมันก็คือสิ่งนี้ค่ะ
แม้ตัวตายก็ยังมีชีวิตอมตะบน Metaverse ต่อได้ คุณเจอรี่เทอร์เรนซ์คุณปู่วัย 85 ปีจากประเทศอเมริกา เริ่มรู้จัก VR จากการดูรายการทีวีเลยเกิดปิ๊งไอเดีย ใช้เทคโนโลยีนี้ให้ตัวเองเป็นอมตะ แต่เป็นอมตะในการสร้างฝาแฝดโฮโลแกรมตัวเองรักษาตัวตนเรื่องราวส่วนตัวของเขาไว้ สืบต่อไปยังทายาทรุ่นหลังๆ ได้ในอนาคตเบื้องหลังเทคโนโลยีนี้คือเทคโนโลยี VR ที่พัฒนาโดย Storytellers บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนชีวประวัติและ AI ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้าน Metaverse พอร่วมมือกันก็เลยมีการบันทึกวิดีโอตอนที่เขาพูดเอาไว้โดยใช้กล้อง 30 ตัวถ่ายเก็บภาพจากทุกมุม จากนั้นก็แปลงเป็นโฮโลแกรม 3 มิติ รวมถึงใช้ AI มาช่วยเรียนรู้ท่าทางการพูดการจาให้เหมือนตัวจริง เคสของเจอรี่บอกว่านี่เป็นเหมือน time capsule เพื่อแชร์เรื่องราวครอบครัวของเขาหรือคุณปู่คนนี้ในอนาคตเมื่อเหลนรุ่นโหลนเข้ามาเจอเขาได้ก็ยังจับต้องตัวตนว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นมาอย่างไง
มาต่อกันที่อีกหนึ่ง user ที่ใช้โลก Metaverse ได้น่าสนใจมาก นั่นก็คือการอัปเกรดวงดนตรีไทย ที่สามารถจัดแสดงโชว์ได้บนโลก Metaverse
คอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้จัดยากขึ้นหันไปจัดผ่าน Metaverse เป็นไงคะ ไม่ต้องขออนุมัติจากภาครัฐ ไม่จำกัดจำนวนคนเข้า สนุกได้ไม่ต้องกลัวโควิด เนี่ยก็คือการปรับตัววงดนตรีไทยที่ชื่อ Coconut Sunday เรียกว่าเป็นวงดนตรีไทยวงแรกที่เปิดคอนเสิร์ตบน Metaverse ให้รับชมผ่านแว่นตา VR เลยนะ ประเดิมเวทีแรกก็ตอนปลายปีที่ผ่านมา 2021 ให้คนทั่วโลกแจมกันสนุกสนาน เผยแพร่ดนตรีไทยให้คนไทยและคนทั่วโลกรู้จัก ตอนนี้วงดนตรีกำลังเปิดตัวซิงเกิลใหม่ที่มีการเปิดทัวร์คอนเสิร์ตผ่านแพลตฟอร์ม Decentraland และก็ Cryptovoxels ซึ่ง Decentraland เนี่ยถือเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงด้วยการผนวกเทคโนโลยี 3 มิติเข้าสู่บล็อกเชน เปิดทำกิจกรรมเพียบครอบคลุมการจัดคอนเสิร์ตจัดแสดง art gallery จนถึงการเรียนออนไลน์ค่ะ ให้คนซื้อไอเทมและที่ดินในโลกเสมือนจริง จึงได้ทำให้หลาย ๆ ธุรกิจเข้าไปลงทุนใน Decentraland มากขึ้น นอกจากนี้วง Coconut Sunday ยังเปิดขาย NFT ให้เหล่าแฟน ๆ ได้สะสมชิ้นละ 0.03 Ethereum หรือ 3,000 บาท ซึ่ง NFT แต่ละรูปจะมีจำนวนจำกัด 50 ชิ้น ถือเป็นการปรับตัวรับเทคโนโลยีใหม่ ๆ เขาละค่ะ
ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะคะ use case แบบนี้ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วยนะว่าเทคโนโลยีพวกนี้จริง ๆ แล้วเอาไปใช้ทำอะไรได้ คุณล่ะคะ อยู่ในวงการแต่ละวงการเป็นคนดูแบบนี้ วันหนึ่งอาจจะต้องขึ้นมาทำเทคโนโลยี หรือนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือให้ธุรกิจของคุณดีขึ้นได้ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ผู้ประกาศหลักข่าวสามสีค่ะ แล้วมาติดตามเรื่องราวไอทีดีๆกับ Daily C3 ทุกวันนะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะคะแหมเป็นไงคะเรื่องราว
ใช่ครับ
Metaverse พี่วิน
ใช่ ผมว่าตัวนี้ทุกอย่างเข้าไปอยู่ใน Metaverse เยอะมากนะครับร้านผมยังเล่น NFT เลยตอนนี้ คือผมว่า
เราก็ต้องปรับตัวกันเนาะ
ใช่ออนไลน์นี่จำเป็นจริงๆครับ
นะคะ ใช่ค่ะปิดท้ายรายการวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวนนงนุชกันดีกว่านะคะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะพาไปส่องกล้องดูดาวกันค่ะ จะบอกว่าใครที่ได้ไปเที่ยวที่สวนนงนุชพัทยาช่วงเย็นๆจะบอกว่าที่นั่นอากาศดีมากนะคะท้องฟ้าโปร่งบรรยากาศคือผ่อนคลายสุดๆค่ะเขาก็เลยจับมือกับหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านดาราศาสตร์ให้กับเยาวชนแล้วก็กลุ่มผู้สนใจนะคะรูปแบบของกิจกรรมก็จะมีการนำกล้องโทรทัศน์ค่ะที่ใช้ในการดูดาวจำนวน5ชุดมาติดตั้งเพื่อให้เยาวชนได้ไปทดลองส่องกล้องดูกลุ่มดาวต่างๆบนท้องฟ้าค่ะโดยมีวิทยากรนะคะคอยแนะนำอย่างใกล้ชิดและบรรยายเกี่ยวกับการดูแผนที่ลักษณะของหมู่ดาวท้องฟ้าแผนที่ดาวนะคะพร้อมมีเกมสนุกๆทำให้การศึกษาด้านดาราศาสตร์เนี่ยที่ดูยากกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆเด็กๆเองก็ได้รับทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานไปพร้อมกันอีกด้วยล่ะค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจมากนะครับผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่ดูดาวไม่ค่อยเป็น
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญพี่วินไปที่สวนนงนุชได้เลย
<laughs> ควรต้องไปนะฮะเพราะว่ากลุ่มดาวต่างๆเอยอะไรเอยมันคงสนุกดีนะครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะครับขอบคุณแชมพูเดสแฮร์นะครับแชมพูย้อมสีผมเดสแฮร์แล้วก็ชุดพิธีกรจากซีโหมดและ Basic Instinct ครับผมกับน้องจอยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ